กรีน อัษฎาพรโพสต์นั่งชมวิวกับหนุ่มเกาหลีก่อนถูกถามใช่เปิดตัวแฟนไหม ก่อนจะบินลัดฟ้าไปเรียนต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ สาวกรีน อัษฎาพรก็ได้ตัดสินใจประกาศว่าปิดฉากรักเก้าปี กับธันวาสุริยจักรทั้งน้ำตาผ่านรายการแฉ แต่เป็นการเลิกลากันด้วยดี และหลังจากนั้นไม่นานกรีน อัษฎาพรก็บินลัดฟ้าเรียนต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ เป็นการไปเรียนทางด้านภาษา สามถึงสี่ เดือน ล่าสุดสาวกรีนได้โพสต์ภาพนั่งชมวิวกับหนุ่มปริศนา พร้อมกับแท็กไปที่ ไอ จี นี้ ที่เป็นลูกครึ่งไทยเกาหลีพร้อมกับแคปชั่น ชาวเน็ตแห่ถามกันใหญ่ว่าเอ๊ะยังไงอะไรกันเอ่ย อาทิเปิดตัวแฟนยังไงอะไรเล่าสิ สรุปเรื่องนี้จะเป็นยังไงต้องรอฟังจากปากสาวกรีนเอง อีกทั้งก่อนหน้านี้ หลังจากที่นางเอกสาวกรีน อัษฎาพรและธันวาสุริยจักรออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กัน หลังจากที่ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง แปด ปี โดยล่าสุดกรีนได้ออกมาเปิดเผย เรื่องราวที่ทำให้ความรักของทั้งคู่ไปต่อไม่ได้ในรายการแฉ ซึ่งในระหว่างที่พูดถึงอดีตคนรัก กรีนก็กลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ก่อนจะร้องไห้ออกมากลางรายการสด นางเอกสาวกรีนเล่าว่าไม่มีใครบอกเลิกใคร เหมือนมีทะเลาะกันบ้างต่างคนต่างหลุดพูด คนมีแฟนก็ต้องมีแบบนี้บ้าง ที่เราลดสถานะ เราใช้เหตุผลแต่ก่อนจะเอายังไงกับเรื่องนี้ มีระยะของมันเป็นปีๆแล้ว ที่ความสัมพันธ์เราไม่เหมือนเดิม แบบเราต่างคนก็ต่างเย็นชาใส่กัน ไม่ได้ใส่ใจกันเหมือนตอนคบกันใหม่ๆ